เบิ่งแผ่นดินค่ะ ผู้สาวหลาย ผู้สาวหลายน้องแผ่นดิน แผ่นดิน แผ่นดิน พี่น้ำหนึ่งจะกลับแล้วนะ คนไหนพี่น้ำหนึ่งอ่ะ คนไหนพี่น้ำหนึ่ง ชี้หน่อยสิ คนไหนพี่น้ำหนึ่ง คนไหน คนไหนพี่น้ำหนึ่ง พี่หนึ่งคนไหนอ่ะ พี่หนึ่งจะกลับแล้ว พี่หนึ่งจะกลับแล้วนะ แผ่นดินจะกลับวันไหน ฮะ อ่ะ อย่างก็แผ่นดินชอบโรงพยาบาล หนูจะกลับเมื่อไหร่ อ๋อ แผ่นดินชอบโรงพยาบาล อยู่นี่ตลอดไหม อยู่นี่ตลอดเลย อยู่นี่ม่วนบ่ เออ เอาแล้วพี่พาขวัญให้กลับไหม ให้พี่พาขวัญกลับด้วยไหม แล้วหนูจะอยู่กับใคร แผ่นดินจะอยู่กับใคร อยู่กับแม่ อยู่กันสองคน จะอยู่กี่วัน จะอยู่กี่วัน แผ่นดินจะอยู่กี่วัน ฮะ อ๋อ จะอยู่กับแม่จ๋าสองคน แม่จ๋ากลับได้ แล้วแผ่นดินอ่ะ แผ่นดินจะกลับวันไหน
วันที่ 18 พี่ถูก วันที่ 18 กลับวันที่ 18 บอกสิ
หวยออกอะไร หวยออกอะไร บอกมาดิเร็วๆ หวยออกยังเร็ว หวยออกยัง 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 เร็วๆ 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 หวยออกยัง แผ่นดินเร็วๆ บอก FC ดิ บอก FC แม่ลินหน่อยเร็ว บอก FC น้องแผ่นดิน หวยจะออกอะไร หวยจะออกเลขที่ เลขที่อะไร หวยจะออกเลขที่ เลขหยัง เลขหยังเร็วๆ โอ้ย เลขหยัง ฮะ ฮะ เลขอะไรนะ ฮะ เลขอะไรนะ
ดูน้ำตา
เลข 1 เลขอะไรนะ พูดใหม่ เลข 4 แล้วเลขอะไรอีก เอาอีกตัวหนึ่ง เอาอีกตัวหนึ่งเร็ว เลขอะไร ฮะ เลข 4 มักคือพ่อจอนนี่เท่าไหร่เลข 4 นั่นนะ พ่อจอนนี่หนูก็ชอบเลข 4 นะ กำลังรอถามแผ่นดิน กำลังรอถามน้องแผ่นดินว่าหวยออกอะไรเนาะ น้ำหนึ่งเนาะ ดูสิ น้ำหนึ่งออกเมื่อนี้เนาะ น้ำหนึ่งกลับบ้านวันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ จะคิดถึงที่นี่ไหม จะคิดถึงที่นี่ไหม จะคิดถึงแผ่นดินไหม จะคิดถึงน้องแผ่นดินหรือเปล่า อ๋อ หนูอยากกลับไหม หนูอยากออกจากโรงพยาบาลไหม อยากกลับบ้านไหม หรือว่าอยากอยู่ที่นี่ต่อ อยากอยู่นี่ไหม อยากอยู่นี่ต่อไหม <laughs> น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง นี่ดิ พี่น้ำหนึ่งอยู่นี่ แผ่นดิน ให้พี่น้ำหนึ่งกลับไหม
กลับ
ให้พี่น้ำหนึ่งกลับเหรอ แล้วแผ่นดินจะกลับวันไหน
อะไรตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้ กลับตอนบ่าย
เอาแผ่นดินกลับตอนบ่าย
วุ้นวุ้น
นี่ไงน้องแก้ว โอ๊ย แม่จ๋า แม่เจ็บ
กักตัว กักตัว มื้อนี้เฮาก็มีคนไข้ได้ออกไปแล้วนะคะ คนไข้กลับแล้วสอง โอ้โห สมาชิกก็ขาดไปอีกแล้ว สมาชิกขาดไปอีกแล้ว <laughs> นี่คุณจ๋า คุณจ๋าก็มาเดินส่งน้องๆ นะคะ พันนี้มีผู้ใดพากันอาบน้ำค่ะ มันยังอากาศเย็นๆ อยู่ น้ำหนึ่ง โชคดีนะ น้ำหนึ่งมาอยู่ตั้งแต่เมื่อใดนะคะ 28 พฤศจิกา วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ 15 อ๋อ พอที่จริงอ่ะน้องต้องได้ออกแล้ว แต่ว่ารอคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่ก็ติดเหมือนกันนะคะ ก็เลยออกพร้อมกัน แผ่นดินมาส่งพี่น้ำหนึ่งเหรอครับ พี่น้ำหนึ่งจะกลับแล้ว
บ๊ายบายพี่หนึ่งหน่อยลูก
พี่น้ำหนึ่งจะกลับแล้ว แผ่นดินจะกลับวันไหน
น่าจะ 18
หนูชอบโรงพยาบาลว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> หนูชอบโรงพยาบาล ตุ๊กติ๊กไปซักผ้าบ่ ตุ๊กติ๊กไปซักผ้าอยู่ น้องพาขวัญ น้องพาขวัญจะออกเมื่อไหร่อะ พาขวัญจะ บ๊ายบาย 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 แผ่นดิน บ๊ายบายเพื่อน
แผ่นดินเมื่อไหร่จะออกแผ่นดินน่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
ส่งไม่ได้ค่ะลูก
บ๊ายบายบ่ บ๊ายบายบ่ บ๊ายบายเหรอ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เราออกไปส่งไม่ได้ เราออกได้แค่ตรงนี้ แผ่นดินมันไม่บายแล้วไปดูดิ
เขาเที่ยวมาเหมือนกันนะ มันเดียวเลย
โอ้ย อยู่นี่ละ อยู่นำกันนี่ละ จังสบาย เอาจังซี่ละ
เอาจังซี่บ่
เอาจังซี่ละ บ่ต้องต่อรองเพิ่นดอก
เอาอีกแล้วเหรอ
ยากหมอ อย่าเรื่องมาก ของเจ้าอย่าเรื่องมาก รจรินน่ะ <laughs> อย่าเรื่องมาก โดยเฉพาะอีรจรินนะคะ เรื่องมาก มีอะไรก็กินกินไป จะอยู่วันไหนก็อยู่
ไปอยู่ยังไงก็อยู่ไปวะ
อย่าเรื่องมาก รู้สึกว่าทีมงานสิพากันเรื่องมากเรื่องของกินค่ะ ขอคุณหมอ คุณหมอจ่มบัดเนี้ย <laughs> ขอคุณหมอ คุณหมอจ่ม โอ้ย หน้าสดนะคะ แบบล้างหน้าแบบว่าสดๆ เลยเนี่ยค่ะ
ไปใส่แอปอย่างที่ว่าอันมาต่อกัน
InShot ธรรมดา
อ๋อ InShot
ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย แผ่นดินส่งเพื่อนแล้ว
ดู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 ไอ้ตัวแสบ เดี๋ยวเราต้องไปโหลด InShot มา
ค่ะ InShot บ๊ายบายบ๊ายบายนะน้ำหนึ่ง
บ๊ายบายนะคะ
แผ่นดินไปด้วยไหมเนี่ยแผ่นดินอ๋อแผ่นดินเอาไปส่งหน่อยเร็ว เออแผ่นดินส่งเพื่อน
นี่ไงแผ่นดิน
มาเร็วมาเร็วมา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 อ๋อได้กลับแล้ว
พี่หนึ่งพี่หนึ่งกลับแล้ว
เขตติดเชื้อห้ามเข้านะคะ นี่
บ๊ายบายพี่หนึ่ง
จอดเป็นคุณสมบัติ
นั่นบ๊ายบายพี่ พี่หนึ่ง
อ่า
เอาพ่อ
อ่ะอยากเบิ้งอยากเบิ้งคือกันอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 เอาเมลินอุ้ม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
บ๊ายบายนะบ๊ายบายน้องหนึ่ง
บ๊ายบายนะคะ
ไปก้อนเอื้อย
บ๊ายบายอ่ะแผ่นดินบ๊ายบายสิบ๊ายบายบ๊ายบายนะอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะอุ้มนะอุ้มนะ
หนักเงินอย่างอยู่ไหน
อ่ะบ๊ายบายโอ้ยไปแล้วไปแล้วพี่หนึ่งล่ะพี่หนึ่งกลับแล้ว
บ๊ายบายก่อน
โอ้สมาชิกเราลดน้อยลงอีกแล้ว
ลดลงแล้ว
พี่หนึ่งไปแล้วไปหาพี่น้ำหรือไปพี่น้ำไป
ลดลงก็ดีอย่างหนึ่งก็คือผู้ติดเชื้อไม่เพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ
โอ้
พี่หนึ่งอ่ะ
พี่หนึ่งก็ตอบ
ตอนนี้เหลือไม่กี่คนนะคะนี่กลับแล้วพี่หนึ่งกลับแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันหลายมือกับสนิทสนมกันค่ะ อยู่ด้วยกันหลายวันก็สนิทสนมผูกพันนะคะกับเป็นห่วงกันนะคะ ผู้ใดเมื่อผู้ใดกลับเขากะส่งกันค่ะ ดีใจน้ำนะคะ ที่เพิ่นรักษาตัวหายครบนะคะผู้เหล่าคุณแม่คุณแม่คุณจ๋านอนฟังเพลงสบาย คุณแม่อาการเป็นไหนเนี่ยคะตั้งแต่ติดมาเนี่ยคุณแม่อาการเป็นยังไงเนี่ย
อาการอันไข้แล้วไข้อยู่
ช่วงแรกเหรอคะ
3 มื้อ ไข้ไข้เพราะมันไข้ขี้หอนไข้หนาวในในหนาวเบิดมื้อ บาดนี้ก็บ้ามันได้3 มื้อมื้อสี่แล้วฝ่ายไปซื้ออันแนวตรวจมาให้แม่เนี่ย
ปิดก่อนค่ะ
ซื้อแนวตรวจมาให้แม่แล้วก็ไปซื้อมา4
จ้ะ
โมงแลง
จ้ะ
ไปซื้อมามาตรวจก็ขึ้น2 ขีด พอขึ้น2 ขีดแล้วไปอ่อนพาแม่ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ว่าสันไปตรวจเบิ่งให้มันคักๆมาโรงพยาบาลเขาก็มาตรวจขึ้น2 ขีดก็ว่าเป็น
โควิด
โควิด 100%
100% เลยเนาะค่ะ
บาดเขาก็ส่งยังก็ไปผุดไปเมืองอุบลนะซึ่งอันนั้นมันนะ
ส่ง
ไปตรวจอีกแม่น
อ๋อ ส่งเชื้อไปตรวจ
แม่นส่งเชื้อไปตรวจก็เป็นแน่นอนเขาก็ไปเอากลางคืนอีก
อ๋อเที่ยวคืนไปเอาแม่เลยเนาะ
แม่นเที่ยวคืนไปเอา ทีแรกก็ว่ามื้ออื่นเบิ่งสิได้มา เขาก็เขียวคืน อัน ผอ.โรงบาลที่เขาให้ อันนี้ของพ่ออีดาโทรมาหาลาวแม่นบ่ล่ะ โทรมาว่าแม่ผู้เฒ่าผมเป็นโควิด เฮ็ดจั่งใดสิมีรถไปรับหรือสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าปรึกษาเพิ่นน่ะ เพิ่นเลยว่า
อ๋อ
ถ้าไปเอากลางคืนสิสะดวก สะดวกแล้วแม่แฮ่งย้านเนาะ
ย้านเป็นหยังหลายนะแม่เนาะ
ย้านเป็นโควิด ย้านหลาย มากลางคืนโลดแล้ว ย้าน
มากลางคืนคืนนั้น เพราะว่าคืนนั้นคุณหมอก็โทรหาลินคือกันนะคะ เพิ่นก็ถามว่าอาจจะเป็นเคสที่ติดมาจากที่เดียวกันกับน้องแก้มหอมนะ ก็เลยเพิ่นโทรไปถามลินอยู่มื้อนั้นนะ
ย้านแล้วเว้ยมา ตอนมาตรวจนั่น เขาก็ให้เมือนอนบ้านซะก่อนได้ เมือกักตัวอยู่บ้านเบิดมื้อ บ่าแต่ค่ำๆ เชื้อสิออกมา สิฮู้ผล ก็มืดพุ้นได้ เขาจั่งมาโทรมาบอก ว่าบ่มี บาดไป อบต. ก็บ่มีรถมารับ พอดี อันพ่ออีดาก็เลยโทรหา เขามาโรงพยาบาลแล้ว จักทุ่มน้ำ 3 ทุ่มบ่เขาไปรับ หรือ 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม เขาก็ไปรับ ก็มารักษามา พอดีมากินยา เขาให้กิน 9 เม็ด ลด รู้สึกว่ามันลด ดี
ดีขึ้นเลยเนาะค่ะ เนาะแม่เนาะ
ดีขึ้นเลย เขาให้กินเบิดเกลี้ยง 50 เม็ด
กินทั้งหมด 50 เม็ดป่ะคะ อ๋อ
ห้ามื้อ
คุณแม่นับอยู่นะคะเนาะ
นับ เขาเขียนใส่หั้นไว้ บาดมื้ออื่นมาก็กินอีก 9 เม็ดอีก บาดมื้อต่อไปก็เทื่อละ 4 เม็ด
4 เม็ด 4 เม็ด
แม่น
9 เม็ดนี่เพิ่นให้กินอยู่
กินสองเทื่อ แม่น
สองเทื่อนะคะ แล้วก็ 4 4 เช้าเย็น เช้าเย็นนะคะ
อัน 2 ทุ่มกับ 2 โมง
นะคะ แต่ว่ากับคุณแม่บ่ได้มีอาการอีหยังหลายเนาะ เป็นแต่ส่ำนี้
มันเป็น เขาว่ามันเข้าปอด แต่มันบ่กระจายนะ
อ๋อ ร่างกายแข็งแรง คุณแม่อายุ 67 นะคะ แต่ว่ายังแข็งแรง แข็งแรงก็บ่ได้แบบว่ามีแทรกซ้อนหลาย
แม่น มีเบาหวานกับปานนั้น เรื่องของ <laughs> หลายอย่าง
แต่ว่าจริงๆ คุณแม่เนี่ยครบกำหนดแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีอันนั้นเบิ่งหลานซอยคุณจ๋านะคะ เพราะว่าทั้งแผ่นดินทั้งพาขวัญเนาะยังน้อยอยู่ ก็รอกลับพร้อมกันวันที่ 18 นะคะ ก็เลยได้อยู่นำกันก่อน กินข้าวเป็นหมู่กัน
เออ แซวๆ นี่นะ
ฮอดยามเวลากินข้าวก็ดีใจเด้อค่ะ ว่าเพิ่นสิมาส่งอีหยัง เพิ่นก็ลุ้นกันนะคะ บัดนี้เห็นกับข้าวแล้วก็จ่มเด้ แต่ถ้าจ่มก็กินไปนะคะ <laughs> อย่าเรื่องมากนะคะ <laughs> จ้ะ เดี๋ยวก็คุณแม่ก็สิหาย หายเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็บ่มีเชื้อ เพราะว่าน้องสองคนที่มาอยู่นำเฮาก็ เพิ่นมาเฝ้าลูกเพิ่นก็บ่ติดนะคะ แสดง
เชื้อมันตายนะ
เชื้อมันตายแล้วนะคะ ขนาดน้องที่เขามาอยู่สองคนนี่เขาก็ยังไม่ติดนะคะ ฉะนั้นออกไปก็อย่าฟ้าวรังเกียจกันเด้อค่ะ มันบ่ได้ติดกันแล้วนะคะ ตอนนี้คือเราฆ่าเชื้อทั้งหมดแล้วนะคะ
เห็น อย่ารังเกียจกันเลยเนาะ
อย่ารังเกียจกันเด้อค่ะเด้อ มันบ่มีกำลังใจได้ออกไป ผู้นั้นผู้นี้เว้าใส่ มันกลายเป็นมันบั่นทอนจิตใจ มันบ่มีผู้ใดอยากติดต่อค่ะโรคจั่งซี้เนาะ ก็ให้เห็นใจกันแน่ แล้วตอนนี้มันมียารักษา
ก็ส่ำหวัด หวัดใหญ่น่ะ คือติดกันไปจั่งซี้
จ้ะ
แต่ว่าเชื้อหวัดตัวนี้มันนั่นลงปอดมันใหม่
มันใหม่อยู่ มันใหม่อยู่ แล้วเพิ่นก็รักษายาก แต่ว่าตอนเนี้ยคนที่รักษาเนี่ยคือหายหมดแล้ว
กลับ
ไม่มีเชื้อ
เขาจั่งให้กลับนั่น
เพราะว่ากินยาแค่ 5 มื้อจริงๆนะก็เชื้อก็หาย แต่ว่าที่จริงนะเขาให้อยู่ต่อตามเกณฑ์เผื่อไว้นะคะ เพิ่นให้เผื่อไว้ แล้วออกไปข้างนอกก็คือเราก็จะไปกักตัวต่อให้มันครบ 20 มื้อ
จ้า
นะคะ อย่ารังเกียจกันเด้อ
อย่านะ เต้นตรงนั้นแหละ เออ นั่นไงป้านินพาถ่ายแล้ว
ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกาย
ก่อนครูนี่ลงมาเกาะ
บ่ถึงเจ้า บ่ถึงเจ้า มาเร็วๆๆ
ตะเว็นฮวมสิตกดิน นกกาบ่บินสู่รัง แต่ซุมเฮาเจ้าสิออกตาม
นู่นๆๆพาขวัญเร็วๆ
เต้นเต้น
แก่งขอตั้งเป็นเดียวสั้น ไทบ้านเอิ้นว่าแก่งนางฟ้า ปะแป้งแต่งหน้าพอกระเทิน ไลฟ์สดเช็คอินและออกเซิน ดังคอเหล่านอกเงินให้โซ แก่งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าว แคปชั่นของเพิ่น ของเพิ่น ของเพิ่นให้เอิ้นว่านางฟ้า
เอานะ เอา เมาแล้วก็แบบ
เอาผู้ใส่นางฟ้า คือได้แค่ติดแสง
เห็นไหม เห็นไหม แผ่นดินเห็นไหม แผ่นดิน แผ่นดินมาเต้น มาเต้น มาเต้นเก้าอี้ไหม
นั่งข้างหลังแหละ กล้องไม่เห็น
แผ่นดิน
ไปแล้ว แม่ แม่ แม่
บ่เป็นการรบกวนซุมเจ้าดอกเนาะ บ่เป็นการรบกวนซุมเจ้าดอกเนาะ
อ่ะ น้องพาขวัญเต้นเร็วๆ เอาเมษามา
บอกกันที่ว่ายกเลิกไว้เนาะ ขวัญหาคุณหมอตา
ถ้าแต่งอกโลเขาตั้งแต่หน้า เลี้ยวเบิ่ง
หาให้เราต่อยแน่
ตาคือเลขนำคักแน่
หมอไปเลย
หานี่พอแต่ได้ยินเสียงหมอลำและมันบ้านใต้ บ้านหลัง
เอาหน่อย
มาแม่สู่รถแก่นางฟ้า โดดดงลงแล้วก็ลิ้นดาวดาวไป บ่าวไทบ้าน ไทบ้าน ไทเพิ่นแนมแนมมาแล้วก็เลยแลกไลผู้แลกแลแม่นหน้ามาเพิ่น หมู่พวกมาว่ากันแน่นอนพี่น้องเอ้ย
เออ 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 เร็วๆ พัดดิ พัดดิแล้ว โดนไปแล้ว โดนไปแล้ว
พยายามพูดดีๆ นะ เพราะว่าเห็นกล่องไอ้ต่างกล่อง
แต่มันเต้นตรงนี้สิ พ่อขวัญก็มาหนูอะ พ่อขวัญให้น้องน้ำเห็นด้วย แล้วก็น้องน้ำยืนตรงนี้สิ มันก็เห็นน้องน้ำอยู่
อ้าว พาขวัญเต้นเลย เอามาแผ่นดินเลยนะ เดี๋ยวทางนี้มันก็มองเห็นลูก กล้องทางนี้ก็มองเห็น เออ
แก๊งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าว
แคปชั่นของเพิ่น
ได้เอิ้นว่านางฟ้า เมาเหล้าเอาผู้ชายละก็ได้ นางฟ้าละคือแหล่คือได้แค่ดึกแสงสีคือเขาว่าละคือ อันว่าไฟแสงสีเปลี่ยนผีให้เป็นคน พวกเฮาแก๊งนางฟ้า มื้อหน้าสิพาม่วน เด้านาละอยู่ทวนทวน บ่เป็นการรบกวนซุมเจ้าดอกนอ บ่เป็นการรบกวนซุมเจ้าดอกนอ เอาเมาหัวใส เอกลักษณ์ของแก๊งนางฟ้า ทาแป้งอกโลกเขาตั้งแต่หน้า เหลียวเบิ่งคอเบิ่งขาคือแลดำคักแท้ เหลียวเบิ่งคอเบิ่งขาคือแลดำคักแท้ เอา อันนี้พอแต่ได้ยินเสียง มาแม่สู่ รวมแก๊งนางฟ้า แสงสูง โดดดงลงดาวดาวใส่ผู้บ่าวไทบ้าน ไทบ้าน ให้เป็นแนมแนมมาแล้วก็แล้วเป็นแหลกลาย ผู้แหลกเป็นแหลกมันหน้า หมู่พวกมาม่วนนำกันแน่
ผู้อยู่หน้ากล้องผู้อยู่ข้างแค่ปวดข้างแค่ ถอยหลังมาแน่ลูก เขาจะเป็นเห็นขาเจ้าของ เอาเด้อ เอามาดิ เด้าแม่ เด้าบ่คือแม่เลย แม่เด้า
สัตว์โชว์เลยเนี่ย ผู้ใดเด้าเก่งมาเด้าโชว์เนี่ย
เป็นมวยแดงพวกมองที่พิธีกรน่ะ
จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ